ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ สกายเยอรมนีรายงานว่าลิเวอร์พูลกำลังเดินหน้าอย่างรวดเร็วเพื่อต้องการความชัดเจนจากชาบี้อลอนโซว่าเขานั้นพร้อมสำหรับการเข้าร่วมรับตำแหน่งผู้จัดการทีมคนใหม่แทนที่เจอร์เก้น คล็อปป์ที่กำลังจะจากไปหลังสิ้นสุดในฤดูกาลนี้หรือไม่ มีการเปิดเผยว่าอลอนโซนั้นมีสัญญาใจอยู่กับไบเออร์เลเวอร์เซนว่าเขาสามารถที่จะย้ายออกจากทีมไปได้ในช่วงซัมเมอร์นี้ หากว่าเขาได้รับข้อเสนอจากหนึ่งในสโมสรเก่าของเขาและนอกจากอลอนโซและกุนซืออย่างโรเบโต เดซาบี้จากไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนและยูเลียนนาเกลมันจากทีมชาติเยอรมนีเองก็อยู่ในลิสต์รายชื่อในลำดับต้นๆของสโมสรลิเวอร์พูลแล้วในเวลานี้ สกายเยอรมนีบอกว่าสโมสรลิเวอร์พูลต้องการความชัวร์หรือหาผู้จัดการทีมคนใหม่ของพวกเขาให้ได้ก่อนที่ฤดูกาลนี้จะจบลงแต่จะยังไม่มีการเปิดเผยแบบเป็นทางการว่าเป็นใครเนื่องจากเป็นการให้เกียรติแก่เจอร์เก้น คล็อปป์ด้วยและพวกเขาจะประกาศในทันทีที่คล็อปป์ก้าวลงจากตำแหน่งในที่สุด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ตำนานสุดมั่นใจชาบี้อลอนโซคุมลิเวอร์พูลซีซั่นหน้า จอห์นอันดริชอดีตกองหน้าทีมลิเวอร์พูลแสดงความมั่นใจแบบเต็มร้อยว่าชาบี้อลอนโซกุนซือทีมไบเออร์เลเวอร์เซนจะตอบรับคุมทีมหงแดงในซีซั่นหน้าอย่างแน่นอนหลังเจอร์เก้น คล็อปป์ประกาศลาออกทันทีที่จบซีซั่นนี้อลอนโซอดีตกองกลางทีมชาติสเปนถูกยกให้เป็นเต็งจ๋านายใหญ่คนใหม่ของทีมหงแดงเนื่องจากเขาเคยค้าแข่งกับถิ่นแอนฟิลด์มาก่อนและได้แชมป์แชมเปี้ยนลีกกับสโมสรในปี สองพันห้า ขณะเดียวกันบิลสื่อเมืองเบียร์ยืนยันมานานแล้วว่าอลอนโซมีเงื่อนไขอำลาทีมห้างยาได้หากเขาได้รับข้อเสนอจากอดีตสามสโมสรทั้งเรอัลมาดริดไบเยิร์นมิวนิกและลิเวอร์พูล ต่อกรณีดังกล่าวล่าสุดเมื่อ ยี่สิบเก้า มกราคมอัลโดอดีตกองหน้าทีมชาติไอร์แลนด์เขียนบทความเอาไว้ในลิเวอร์พูลเอ็กโคโดยมั่นใจ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าอลอนโซจะกลับมารับงานต่อจากคล็อป ชาบี้อลอนโซกำลังสร้างชื่อได้ในเยอรมันเขาสร้างผลงานกับเลเวอร์เซนได้อย่างเหลือเชื่อผมรู้ว่าชาบี้รักสโมสรเขามีความรู้สึกที่ดีกับแฟนๆอันดริชระบุ เขาต้องการรับงานหรือเปล่าผมคิดอย่างนั้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ไม่ใช่ผมที่จะพูดเขาออกมาบอกว่าเขาไม่มีประสบการณ์แต่เคนนี่ดันกริชไม่มีประสบการณ์เช่นกันตอนที่เขาคุมทีม แต่เคนนี่มีทีมงานสตาฟช่วยเหลือเขาหากคุณเก่งพอคุณก็โตพอ อันดิชเสริมถึงทีมคู่แค้นหลังรู้ข่าวการลาออกของคล็อปว่าผมไม่รู้ถึงสถานการณ์ของสองทีมในแมนเชสเตอร์และไม่รู้ว่าแฟนบอลส่วนใหญ่ของเอเวอร์ตันฉลองการสูญเสียผู้จัดการทีมของลิเวอร์พูลผมไม่เคยเห็นสิ่งนี้มาก่อนในชีวิต มันแสดงให้เห็นว่าเขาเยี่ยมขนาดไหนเพราะมีความอิจฉาจากสโมสรอื่น อย่างไรก็ดีอัลโดยอมรับว่าผลงานที่ยอดเยี่ยมของหงแดงน่าจะขาดความต่อเนื่องด้วยเหตุผลที่สตาฟของกุนซือด้อยจออำลาทีมไปเช่นกัน มันน่ากังวลหากจะไม่มีทีมงานของเจอร์เก้นเหลืออยู่เลย มันอันตรายเสมอ มันเสี่ยงเสมอเมื่อคุณเปลี่ยนผู้จัดการทีม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยล่ะ หวังว่าเจ้าของทีมจะเสี่ยงได้อย่างถูกต้องและเหมาะสม โรมาโน่เฟิร์มคุณชายหนึ่งในแคนดิเดตกุนซือหงส์ ฟาบริซิโอ โรมาโน่นักข่าวชื่อดังเปิดเผยว่าลิเวอร์พูลวางให้ชาบี้อลอนโซเป็นหนึ่งในแคนดิเดตคนสำคัญที่จะเข้ามาเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่แทนที่เจอร์เก้น คล็อปป์ มีผู้จัดการทีมหลายรายที่ตกเป็นข่าวกับลิเวอร์พูลและหนึ่งในนั้นก็คืออลอนโซซึ่งโรมาโน่ก็ยืนยันว่าเขาอยู่ในลิสต์จริงแต่ยังไม่มีการพูดคุยอย่างเป็นทางการ พวกเขาต้องการสร้างทีมใหม่ทั้งหมดพวกเขาต้องการคนใหม่เข้ามาในบอร์ดบริหารผู้จัดการทีมคนใหม่และสตาฟใหม่ หลายสิ่งหลายอย่างจะเปลี่ยนไปที่ลิเวอร์พูลโรมาโน่เผยกับกีฟมีสปอร์ต จากสิ่งที่ผมได้ยินมาแน่นอนว่าชาบี้อลอนโซคือแคนดิเดตที่พวกเขากำลังพิจารณาในขณะนี้ยังไม่มีการสนทนาที่เป็นรูปธรรมดังนั้นจึงยังเร็วเกินไปที่จะบอกว่าชาบี้อลอนโซจะเป็นผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลคนต่อไปหรือไม่แต่แน่นอนว่าเขาคือหนึ่งในตัวเลือก ลาฟาเอล โฮนิกสไตน์กูรูฟุตบอลเยอรมนีและผู้ที่เป็นคนเขียนหนังสือคล็อป Bring the Noise ของเจอร์เก้น คล็อปป์ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นได้น่าสนใจเลยทีเดียวณตอนนี้ผมไม่คิดว่าสโมสรลิเวอร์พูลจะเจอคนที่ใกล้เคียงกับสิ่งที่พวกเขากำลังตามหาที่จะเข้ามารับตำแหน่งผู้จัดการทีมต่อจากเจอร์เก้น คล็อปป์อย่างชาบี้อลอนโซอีกแล้วล่ะ สั้นๆแต่ได้ความหมายอย่างมากตอนนี้กูรูนักข่าวผู้เชี่ยวชาญฟุตบอลทั้งอังกฤษหรือเยอรมนีหลายๆคนต่างกำลังลงความเห็นไปในทิศทางเดียวกันหมดแล้วว่าชาบี้อลอนโซน่าจะเป็นคนที่เหมาะสมกับตำแหน่งผู้จัดการทีมของสโมสรลิเวอร์พูลคนต่อไปนะครับ เชื่อว่าตอนนี้อลอนโซเองก็น่าจะรู้ตัวแล้วว่าเขาคือตัวเต็งจริงๆจากนี้คงต้องตามดูแล้วว่าจะมีผลมากมายแค่ไหนกับสมาธิช่วงที่เหลือในการคุมทีมไบเออร์เลเวอร์เซน ถ้าฤดูกาลนี้ปิดฉากโดยพาไบเออร์เลเวอร์เซนเป็นแชมป์ได้นี่ถือว่าจบสวยเลยทีเดียวในการที่จะมาเริ่มต้นบทบาทใหม่กับสโมสรใหม่ในฤดูกาลหน้า ไทม์สปอร์ตรายงานว่าย้อนกลับไปในขั้นตอนของการเซ็นสัญญากับเจอร์เก้น คล็อปป์สำหรับสโมสรลิเวอร์พูลนั้นเกี่ยวข้องกับการรวบรวมเอกสารที่มากกว่า หกสิบ หน้าที่มีเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับผู้จัดการทีมชาวเยอรมันคนนี้ทั้งหมดและคนที่รับหน้าที่ในการเจรจานั้นก็คือไมเคิล เอ็ดเวิร์ดอดีตผู้อำนวยการฝ่ายกีฬาของสโมสรลิเวอร์พูล ซึ่งเอ็ดเวิร์ดถึงกับแอบนั่งอยู่ในมุมใดมุมหนึ่งที่ใกล้ๆกับคล็อปป์โดยไม่เปิดเผยตัวตนของเขาในโรงแรมแห่งที่คล็อปป์พักอยู่เพื่อทำการฟังเขาคุยโทรศัพท์เพื่อทำความเข้าใจว่าเขามีวิธีจัดการกับผู้คนอย่างไรบ้างในสถานการณ์ต่างๆที่แตกต่างออกไปในแต่ละวัน และครั้งนี้สโมสรลิเวอร์พูลเองก็จะใช้วิธีนี้เพื่อมองหาคนที่เหมาะสมมากที่สุดที่จะเข้ามารับตำแหน่งต่อจากคล็อปป์ในฐานะผู้จัดการทีมของสโมสรลิเวอร์พูลคนต่อไป และบุคคลสำคัญที่ได้รับมอบหมายงานในการสรรหาผู้จัดการทีมคนใหม่จะเป็นหน้าที่ของวิล สเปียร์แมน ผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยของสโมสรซึ่งเจ้าตัวเองก็มีดีกรีเป็นถึงด็อกเตอร์ที่สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอกสาขาด้านฟิสิกส์จากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดอีกด้วย แต่ในส่วนนี้ไมค์กอร์ดอนประธานเฟนเวย์สปอร์ตกรุ๊ปเองก็จะมีส่วนร่วมในการตัดสินใจในการแต่งตั้งผู้จัดการทีมคนใหม่ด้วยเหมือนกัน ทั้งนี้หากว่าผู้อำนวยการกีฬาคนใหม่ที่เข้ามารับตำแหน่งต่อจากยอร์กชมัตเคที่เตรียมจะอำลาตำแหน่งไปในสิ้นเดือนมกราคมนี้เข้ามารับตำแหน่งเร็วหรือได้รับการแต่งตั้งก่อนเขาเองก็จะเป็นคนที่มีส่วนร่วมในการมองหาผู้จัดการทีมคนใหม่ของสโมสรลิเวอร์พูลเช่นเดียวกัน ย้ายชั่วคราวอีกรอบคาวินแลมซี่ลาลิเวอร์พูลซบโบตันแบบยืมตัว โบตันวันเดอร์ประกาศเซ็นสัญญาพร้อมเปิดตัวคาวินแลมซี่แบ็คขวาดาวรุ่งชาวสกอตติชที่ย้ายมาจากลิเวอร์พูลแบบสัญญายืมตัวจนจบฤดูกาลเมื่อวันจันทร์ที่ ยี่สิบเก้า มกราคมที่ผ่านมา เดิมทีแรมซี่ถูกปล่อยตัวให้เปรสตันนอร์ทเอ็นยืมใช้งานในฤดูกาลนี้แต่ลิเวอร์พูลเรียกตัวกลับเมื่อราวสองสัปดาห์ก่อนหลังจากที่ได้ลงเล่นให้เปรสตันแค่สองนัดเท่านั้นและล่าสุดดาวเตะวัย ยี่สิบ ปีโดนปล่อยตัวให้เดอะทอตเตอร์ยืมใช้งานจนจบฤดูกาล เราขอขอบคุณลิเวอร์พูลที่เชื่อมั่นเราในการปล่อยนักเตะหนุ่มคนนี้มาให้ยืมเอียนเอวาร์ดผู้จัดการทีมโบตันกล่าว คาวินเป็นผู้เล่นที่เก่งมากและผมก็มั่นใจว่าเขามาที่นี่เพื่อแสดงให้ทุกคนได้เห็นว่าเขายอดเยี่ยมแค่ไหนเขาเป็นเด็กที่มีพรสวรรค์ซึ่งทางเราก็รู้สึกโชคดีมากๆที่ลิเวอร์พูลเลือกปล่อยนักเตะให้กับเราทั้งที่ตัวนักเตะได้รับข้อเสนอมากมาย ดาวรุ่งเริ่มทยอยถูกปล่อยยืมตัวในช่วงท้ายของตลาดซื้อขายในเดือนมกราคมนี้ไคเฟอร์แมคโดนัลล์รายงานว่าบ๊อบบี้คลาร์กมิดฟิลด์วัย สิบแปด ปีได้รับอนุญาตจากสโมสรแล้วให้สามารถย้ายแบบยืมตัวไปในช่วงท้ายของตลาดซื้อขายในเดือนนี้ได้เลยโดยมีสโมสรในเดอะแชมเปี้ยนชิพหลายทีมที่กำลังแสดงความสนใจที่จะเซ็นสัญญากับกองกลางรายนี้จนกระทั่งสิ้นสุดฤดูกาลนี้ และคาดว่าโอเว่นเบคที่ดึงตัวกลับมาจากดันดี เอฟ ซี เองก็กำลังจะกลับไปอยู่กับดันดีอีกครั้งในสัญญาที่เหลือของการแข่งขันในฤดูกาลนี้ ส่วนนาธาเนียลฟิลิปเองก็มีสองสโมสรที่กำลังแย่งชิงตัวเข้าไปใช้งานในส่วนที่เหลือในฤดูกาลนี้อย่างคาร์ดิฟซิตี้และแบล็กเบิร์นโรเวอร์ซึ่งคาดว่าหนึ่งในสองสโมสรนี้จะได้ตัวเข้าไปร่วมทีมในช่วงท้ายของตลาดซื้อขายที่กำลังจะสิ้นสุดลงในวันพฤหัสบดีนี้ เลวิส สตีลจากเมลสปอร์ตรายงานว่าชื่อของริชาร์ดฮิลผู้อำนวยการฝ่ายเทคนิคของสโมสรบอร์นมัธกลายเป็นตัวเต็งที่จะเข้ารับตำแหน่งต่อจากยอร์กชมัตเคอร์ผู้อำนวยการกีฬาของสโมสรลิเวอร์พูลคนต่อไป สโมสรลิเวอร์พูลกำลังพยายามทำงานอย่างหนักเพื่อที่จะมองหาผอ.กีฬาคนใหม่ของพวกเขาหลังจากที่ชมัตเคอร์เตรียมที่อำลาตำแหน่งไปภายในสิ้นเดือนมกราคมนี้และริชาร์ดฮิลเป็นหนึ่งในรายชื่อที่คาดว่าน่าจะเป็นตัวเต็งที่จะเข้ามารับตำแหน่งต่อจากชมัตเคอร์อีกด้วย ทางนี้ฮิลเป็นเพื่อนสนิทมากๆกับไมเคิลเอ็ดเวิร์ด และพวกเขาเป็นเพื่อนร่วมงานกันที่พอร์ตสมัธซึ่งตอนนี้เอ็ดเวิร์ดทำหน้าที่เป็นนักวิเคราะห์ส่วนฮิลเป็นผู้เล่นที่นั่น ตอนนี้สิ่งที่ต้องทำก่อนก็คือการแต่งตั้งผอ.กีฬาให้ได้เร็วที่สุด และต้องเป็นคนที่มีประสิทธิภาพมากๆอีกด้วย จากนั้นงานสำคัญก็คือการมองหาผู้จัดการทีมคนใหม่ในลำดับต่อไปเลย ลูอิส ติลนักข่าวสายหงแดงจากเดลิเมลเปิดเผยอีกหนึ่งชื่อที่น่าสนใจ ที่จะเข้ามาเป็นหนึ่งในตัวเลือกของสโมสรลิเวอร์พูลในการมองหาผู้จัดการทีม ต่อจากเจอร์เก้น คล็อปป์ในซัมเมอร์นี้ และชื่อที่ว่านั้นก็คือรูเบน อโมริมกุนซือของสปอร์ติ้งลิสบอน สโมสรลิเวอร์พูลกำลังพยายามทำงานอย่างหนักเพื่อทำการมองหาคนที่เหมาะสมกับสโมสรของพวกเขามากที่สุด และมีอยู่สามกุนซือที่พวกเขากำลังให้ความสนใจมากที่สุด นั่นก็คือชาบี้ อลอนโซจากไบเออร์เลเวอร์คูเซน โรเบโต เดซาบี้จากไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียน และรูเบน อโมริม ทั้งนี้รูเบน อโมริมเองก็ยืนยันว่าเขามีโอกาสที่จะอำลาสปอร์ติ้งหลังสิ้นสุดในฤดูกาลนี้เช่นกัน แน่นอนว่าถ้าเราไม่ประสบความสำเร็จในการคว้าแชมป์ในฤดูกาลนี้ ผมก็จะขอลาออกไปด้วยตัวเอง แต่นั่นเป็นบทสนทนาที่เรามักที่พูดคุยกันเสมอ ไม่ใช่เพราะเราไม่สามารถชนะมันได้ในฤดูกาลนี้ แต่เพราะสองปีติดต่อกันที่ไม่มีแชมป์เลย และมันสามารถเกิดขึ้นได้เมื่อคุณต้องพิจารณาจากผลงานของตัวคุณเองด้วย ทั้งนี้รูเบน อโมริมกุนซือของ สปอร์ติ้ง ลิสบอนนั้นมีเอเย่นต์คนเดียวกับหลุยส์ ดิอาซอีกด้วยนะครับ หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ